เพราะคนคิดเยอะมักแพ้ภัยความคิดของตนเอง วิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดกำลังมาเยือน กองทัพนับแสนของซูมาอี้เคลื่อนทัพประชิดเมืองดังพายุร้าย ในขณะที่เมืองของขงเบ้งนั้นไร้ซึ่งทหารและกำลังหนุน ดูเหมือนความพ่ายแพ้จะรออยู่แค่เอื้อมแล้ว แต่สิ่งที่กองทัพข้าศึกเห็นกลับน่าประหลาดใจ ขงเบ้งสั่งให้เปิดประตูเมืองทั้งสี่ทิศกว้างออก ไร้เงาทหารยามเฝ้า มีเพียงชาวบ้านแก่ๆ กวาดพื้นอยู่อย่างเงียบสงบ ราวกับกำลังเชื้อเชิญให้ศัตรูเดินเข้าสู่กับดัก และบนกำแพงเมืองนั้น ขงเบ้งนั่งสง่า จุดกำยานและดีดพิณด้วยท่วงท่าทำนองที่นุ่มนวล ไม่มีความหวาดกลัวหรือลนลานแม้แต่น้อย ท่าทีที่เยือกเย็นผิดปกตินี้คือหัวใจสำคัญของการเดิมพันด้วยชีวิต สุมาอี้ แม่ทัพผู้ขึ้นชื่อเรื่องความรอบคอบ เริ่มเกิดความลังเลใจ เขาหยุดม้าและจ้องมองขึ้นไป ยิ่งเห็นขงเบ้งนิ่งเท่าไหร่ เขายิ่งรู้สึกว่ามันง่ายเกินไป คนอย่างขงเบ้งไม่เคยเปิดช่องโหว่โดยไม่มีแผนซ้อน ในหัวของสุมาอี้จินตนาการไปไกล เขาเชื่อสนิทใจว่าความเงียบสงบนี้คือลวงโลก ภายในความมืดมิดหลังประตูบานนั้น ต้องมีทหารซุ่มโจมตี รอเชือดคอเขาอยู่อย่างแน่นอน หากบุกเข้าไปตอนนี้คือตายสถานเดียว ความระแวงชนะความกล้า สุมาอี้ตัดสินใจหันหัวม้ากลับทันที ตะโกนสั่งกองทัพเรือนแสนให้ถอยทัพอย่างรวดเร็ว เพื่อหนีจากสิ่งที่เขาคิดไปเองว่าเป็นกับดักที่อันตรายที่สุดของขงเบ้ง เมื่อฝุ่นจางหาย ขงเบ้งวางมือจากพิณและยิ้มออกมาเล็กน้อย เขารอดมาได้ไม่ใช่เพราะมีดาบที่คมกว่า แต่เพราะเขารู้จักศัตรูดีกว่าที่ศัตรูรู้จักตนเอง เขาชนะศึกนี้โดยไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเลยแม้แต่น้อย กลยุทธ์เมืองร้างสอนให้รู้ว่าบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ศัตรูที่ยืนอยู่ตรงหน้า แต่คือความคิดที่ปรุงแต่งจนเกินจริงของเราเอง เพราะคนคิดเยอะมักแพ้ภัยความคิดของตนเอง